พลิ้วลมพัดแผ่ว พัดผ่านแนวเขตคามคีรี
กศน.อำเภอสหัสขันธ์ ขอรายงานผลการดำเนินงาน ประจำเดือนกันยายน พุทธศักราช 2565 ดังนี้ กศน.อำเภอสหัสขันธ์ ภายใต้การบริหารงานของนายคำตัน ถิ่นช่วง ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอสหัสขันธ์ การศึกษาขั้นพื้นฐาน กิจกรรมพบกลุ่ม กศน.อำเภอสหัสขันธ์ ดำเนินการพบกลุ่มนักศึกษา หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ณ กศน.ตำบลทุกแห่ง กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักศึกษา กศน.อำเภอสหัสขันธ์ เพื่อเป็นการให้คำปรึกษา แนะนำ ดูแลนักศึกษาในการเรียนการสอน สอบปลายภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ในระหว่างวันที่ 17 ถึง 18 กันยายน พุทธศักราช 2565 ณ สนามสอบจำนวน 7 แห่ง ผลการสอบคิดเป็นร้อยละ 91.83 การศึกษาตามอัธยาศัย ส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ออนไลน์ รายงานกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ รับสมัครสมาชิก ลงทะเบียนหนังสือ ยืมคืนหนังสือและสื่ออื่น ๆ ผ่านระบบเชื่อมโยงแหล่งเรียนรู้ LPLS จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ออนไลน์ผ่านอีบุ๊ก อ่านออนไลน์ คลิปวิดีโอ ความรู้ออนไลน์ เฟซบุ๊กและแฟนเพจของห้องสมุดประชาชนอำเภอสหัสขันธ์ และ กศน.ตำบลทุกตำบล กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้แบบออฟไลน์ อาสาสมัครส่งเสริมการอ่านและประชาสัมพันธ์รับสมัครสมาชิกห้องสมุด กิจกรรมครอบครัวรักการอ่าน นำกลับไปอ่านที่บ้าน ผ่านอาสาสมัคร กิจกรรมครอบครัวรักการอ่าน ห้องสมุดสำหรับชาวตลาด กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชนตำบลโนนแหลมทอง และบ้านหนังสือชุมชนตำบลสหัสขันธ์ ในระหว่างวันที่ 3-4 กันยายน พุทธศักราช 2565 โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาสื่อ และนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนออนไลน์สำหรับครู กศน. เพื่อให้ครูได้มีการสร้างองค์ความรู้ ออกแบบกิจกรรม และสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ได้ เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน ณ ห้องประชุม กศน. อำเภอสหัสขันธ์ ในวันที่ 5 กันยายน พุทธศักราช 2565 เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ การประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในที่มีประสิทธิภาพและนำไปสู่การพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง ณ ห้องประชุม กศน.อำเภอสหัสขันธ์ ในวันที่ 8 กันยายน พุทธศักราช 2565 เข้าร่วมพิธีรับเข็มเชิดชูเกียรติ กศน. ประจำปี 2565 ในพิธีเฉลิมฉลองงานวันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือ ประจำปีพุทธศักราช 2565 ณ ห้องแกรนด์ไดมอนด์บอลรูม อิมแพ็คเมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี ในวันที่ 15 กันยายน พุทธศักราช 2565 รับการประเมินผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการ ตำแหน่งครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน และครู กศน.ตำบล ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ณ กศน.อำเภอสหัสขันธ์ วันที่ 21 กันยายน พุทธศักราช 2565 เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ สรุปผลการดำเนินงานของสำนักงาน กศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 และเข้าร่วมจัดนิทรรศการ Best Practice หลักสูตรการทอผ้าพื้นเมือง ณ โรงแรมริมปาว อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ ในวันที่ 28 กันยายน พุทธศักราช 2565 ต้อนรับคณะศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โครงการพัฒนาบุคลากร เพื่อเตรียมความพร้อมในการประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา กศน.อำเภอนามน ณ ห้องประชุม กศน.อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ กศน.อำเภอสหัสขันธ์ ขอจบรายงานผลการดำเนินงาน ประจำเดือนกันยายน พุทธศักราช 2565 ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
พลิ้ว